สวัสดีครับ วันนี้ เป็นคลิปแรกนะครับที่ ได้ถ่ายนะครับ ไป อยู่กับทีมงานวัยรุ่นพันล้านนะครับ พอดีเพิ่งกลับมาจาก ต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็เวลา ออกมาดูรถนะครับ คนขับบอกว่านาฬิกาไม่ตรงนะครับออกมาดูให้ พอดีเขา เอารถไปทำที่ ศูนย์นะครับ พอดีมันถอดแบตออกแล้วก็นาฬิกาไม่ได้ตั้งนาฬิกาไม่ตรงเวลาทำงานชั่วโมงมัน เวลาไม่ตรงกันนะครับ นี้ก็เป็นงาน ขุดลอกสระนะครับ สระเดิมมันตื้นนะครับ ขุดลงอยู่ประมาณ น่าจะ2 เมตรกว่าๆ2 เมตร 50หรือประมาณ2 เมตรนะครับ ไม่ถึง โอ้ยควันขาวเชียว รู้สึกว่าเริ่มจะได้มีอาการจะได้เสียตังค์แล้วเนี่ย รถทั้งหมดมี3 คันนะครับ เป็นงานวิ่งงานชาวบ้าน ผมในบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะ มาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ รอโอกาส จะมีเวลาถ่ายนะครับ รอดูคลิปหน้านะครับ ประมาณสิ้นเดือนน่าจะ คันนี้น่าจะเอาไป เปลี่ยนอะไรล่ะล้อนำใหม่ครับล้อนำมันแตกเดี๋ยว ถ้ามีเวลาว่างก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ สมาชิกที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็ ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกด ติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปไหนนะครับ หรือคลิปไหนที่มีความรู้นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ